ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเช็คมินิ R56 มีความร้อนขึ้นครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าผมเจออะไร ไป ก็มีความร้อนขึ้นและแอร์ไม่เย็น หลังจากที่เราตรวจสอบอะไรแล้ว เบื้องต้นก็คือพัดลมตัวเนี้ยไม่ทำงาน แล้วผมก็ทำการจี้ดูแล้ว เขาทำนะ แต่ว่าไฟอะมันไม่สั่งมาที่นี่ ตรวจสอบเจอก็คือรีเลย์ตัวนี้ รีเลย์พัดลม มันช็อตนะ มันค้าง มันไม่ทำงาน นี่ฮะ รีเลย์เกี่ยวกับพัดลมสองตัวนี้ ก็ทำการเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับ สองตัวนี้ ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ครับ หลังจากที่ไปสตาร์ทเครื่องมา รีเลย์แตะแป๊ก แค่นี้ครับ เสียไม่เยอะ ถ้าเราเจอปัญหาเนี่ยถูกที่เราก็ไม่เสียเงินเยอะ แล้ววันนี้ก็จบลงด้วย Mini Cooper S แอร์ไม่เย็น โอเคครับ สวัสดีครับ